เกมนี้มีภาษาที่อาจจะรุนแรงคำสบถสัตว์ตายการอ้วกการตัดอวัยวะและอ่านไม่ทันขออีกรอบสิทำไมคำเตือนมันน่ากลัวขนาดนั้นน่ะเอาเป็นว่าและนี่คือ It's Just A Prank แค่แกล้งกันนะเป็นเกมที่เจอมัน Steam นะครับพูดถึงเรื่องราวของกลุ่มเด็กที่แกล้งกันแต่ว่าเรื่องราวที่แกล้งกันนั้นมันดันบานปลายกว่าที่ควรเป็นกลายเป็นสิ่งที่เด็กๆไม่อาจหยุดยั้งได้แล้วเรื่องราวก็กลายเป็น มหันตภัยในท้ายที่สุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้อ่านมาเยอะเดี๋ยวมัน spoil ไงแต่ดูจากธีมเกมภาพเกมแล้วก็ setting ที่เขาวางไว้เนี่ยน่าสนใจมากๆดูครับมันจะแกล้งอะไรกัน ลองดู เอาเกมเริ่มเลยอยู่ cutscene ไม่มีเนื้อเรื่องไม่มาเสียงพากย์ยังไม่เข้านั่นคนเหล็กเหรอโอเคแสงแดดอ่อนๆโอ้ย
Dobro jutro.
อรุณสวัสดิ์จ้ะ
Jedati.
กินซะนะ มันเลี้ยงลูกยังไงนี่เคาะแล้วก็สอดให้เป็นข้าวหมาอย่างนี้เลยเหรอซีเรียล กินแห้งเหรอนมไม่ต้องเหรอ เรียบร้อย รับโทรศัพท์เกมกับอะไรวะเนี่ยมาแล้วงงสุดๆกูอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
Brzo, obleci se i idi, aby ja tebe ne takao.
เดี๋ยวจะออกไปแล้วนะแต่งตัวแล้วออกไปเจอกันไปแต่งตัวเหรอแต่งตัวไหนอะเสื้อผ้า โอ้แม่ง ยืนกิก้าแชทเราเดินแบบไม่เจอมันนะป่ะเดินออกนอกเส้นทาง
Zdrav, Filip.
ว่าไงฟิลิป
Mne včera toliko fajni věčej prinesli. Ty samo ofigeješ.
มีของเจ๋งๆเมื่อวานเพียบเลยอ่ะนายต้องชอบแน่ๆ
Škole pokažu, kako prídemo.
ไปรอให้นายเห็นที่ โรงเรียนนะ
Potom imajmo bude obvezno prankovati Agatu.
อ่ะฮะพวกเราว่าจะเอากลับมาจากอากาธาเมื่อวานนี้
Odigrajemo za včerajno.
อ่ะฮะเราจะชนะแล้วเอากลับได้แน่นอน
Jeben, ne mogu trpjeti do školje.
ฉันรอจะไปถึงโรงเรียนไม่ ไหวแล้ว
Predstav mu darovali magnetofon.
ฉันได้ตู้ดีเจด้วยนะ
Nifika.
ไม่มีทางอะไรมึงคุยอะไรกันเนี่ยกูไม่ทันนะมันพูดไวมากแล้วไม่ใช่ภาษาปากีสอ่ะพอแยกสติในการอ่านในการนั้นฟังก็ไม่ทันแล้วมึงหยุดเดินก่อนดีกูจะดูบรรยากาศรอบๆแม่งไปไม่พักเลย <laughs> ปกติฉันชอบแบบดูก่อนรถตู้คันนั้นมันจอดทำไมมันมีใครหรือเปล่าเอามันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วอยู่ตรงนั้นแป๊บนะกูขอสำรวจก่อนมันเป็นทางของผมจริงๆสรุปคือยังไงนะครับเหมือนจะชนะ อากาธาสักอย่างคนหาเอาหน้านี่มันอย่างกับพวก ไอ้นี่นะครับคนหาย มีตึกอพาร์ตเมนต์อยู่ตรงโน้นกำแพงล่องหน โอเค โยฮานเหรอ
Gosti. Oni prinosili naše omijene klubnične kekse.
เมื่อวาน เหมือนจะมีแขก พวกเขาเอาเค้กคัพเค้กช็อกสตรอเบอ รี่มาให้
Oj, tobě se udalo stačiti mě chodby jedin?
ได้เก็บให้ฉันหรือเปล่าอ่ะ
Razumije se, prijatelj.
แน่นอนเก็บไว้สิ
Dokol ti tam voziti, ja vse jedaju.
แต่ว่าระหว่างที่ กำลังรอนายฉันก็เลยกินไปหมดแล้วไอ้สัน
Ach, ty jesi kakaska.
ขวาน
Kdy-nebuď ja tobě celú škatulu dostanu.
เผลอหยาบไปโทษทีฉัน สัญญาว่าจะเอาให้นายนะในวันหน้า
Ja slovo na vietor nepidati.
อย่างนั้นจริง
Zrie kakova je hren.
ๆนี่คือโยฮานนะครับ ดูนี่สิ
Uhoty.
ว้าว
Polož tuto i viesť na stôl, dopoka on neje prišel.
เอาไปวางที่เก้าอี้ของกัสตัสก่อนที่มันจะมา แสดงว่าเราน่าจะเป็นแก๊งเด็ก หัวโปกใช่ไหมครับ ที่แบบไปแกล้งเพื่อนผู้หญิง ไปเอาไอ้เจ้าตู้ดีเจของอากาธามา เราแบบประมาณว่าเหมือนเป็นเด็กเกเรมานั้นป่ะ แล้วก็ต้องเอาไอ้เจ้านี่คืออะไรครับ เป็นของตดเหรอ วางที่เก้าอี้ใครสักคน แล้วไอ้เจ้ากัสตัสคือตรงนี้เหรอ ยิ้มเลย อี
Justus perdanul.
กัสตัสมันตดละ
Krasovče, Filip! Na nastupnej premene prankom Agatu.
แจ๋วเลยฟิลิป อา กาธานี่เป้าหมายต่อไป
U mene už vse je gotov.
เราเตรียมพร้อมจะแกล้งเธอแล้ว
Агата Варга.
อากาธาวาก้ามาค่ะ
Ovde?
Агата, мне вчера поведели о том, что ты еси делала.
อากาธาได้ยินเรื่องของพฤติกรรมของเธอเมื่อวานนี้แล้ว แต่ว่าหน
Ничего и слышать не хочу.
ู
Днеш я есм позвал и все поведу твоему отцу.
ถ้าเกิดไม่ระวังแล้วก็จะเรียกพ่อมาจัดการนะ
Нехай он разребає. А мне не до того.
แล้ว
No.
เราต้องให้พ่อจัดการเพราะครูไม่มีเวลาจัดการเธอหรอก
Молчати.
อย่าให้มีอีก
Продолжати.
ไปเรื่องต่อ ไปกันแกเบียลโดบ
Габриела Дробный.
Ovde.
นี่มาค่ะ
Жирослав Иванов.
ชิโรวัฟอีวานอฟมาค่ะ
Ovde.
Гюстас Клейн.
กัสตัสเคลน
Овде.
มา
Филип Мельник.
เฟลิปเมลนิก
Овде.
มาครับ
Йохан Новак.
โยฮันโนวัก
Ovde.
มาครับ
Ольга Шевченко.
ออก้าเชเวนกามาค่ะ
Ну, все ту, то є добро.
โอเค ทุกคนมากันพร้อม
Сегодня ми наставимо исследовати множення.
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องราว multiplication แปลว่าอะไรวะ
Spoj, što ja jesam priniesol сегодня.
ดูสิว่าฉัน
Uhoty, a može probovat?
คิดว่าไง มาขอลองหน่อยสิ
Ne, ach, to je za prenku.
ไม่นี่เอามาแกล้งกัน เฉยๆ
Trhni gazirvu i predloži Agate.
เอานี่ไปให้อากาธารับรองหาแน่นอน อ๋อ เอาน้ำอัดลมมาเหรอ อากาธา
Хочешь газировки?
อยากดื่มน้ำอัดลมไหม
Ne.
อุ้ยแบบหน้า เบะมาเลยอะมาลองหน่อยหน้า
Ну, пробуй.
Su ti na objedač?
Ne.
นายไป บอกครูเรื่องเมื่อวานเหรอ
To znači Johan.
แล้วเป็นโยฮานเหรอ
Mne za tuto idiota tučas otec pokarati?
คราวนี้พ่อต้องจัดการฉันแน่นอน
Tvrde pokarati, Filip.
ฟิลิปเรื่องมันใหญ่แน่
Ti možeš mi pomogti izvrotiti iz toj situacije.
ช่วยฉันจัดการเรื่องนี้หน่อยสิ
A kako?
ยังไงอะ
Ako moj otec tobie zvoni,
ถ้าเกิดพ่อฉัน โทรมาแล้วก็
ti možeš li povjeti, že Johan lhal?
บอกได้ไหมว่าโยฮานแต่งเรื่อง ขึ้น
Ну, добро.
โอเคจัดการ ให้
Hvala tobie ogromno.
ขอบคุณมากกันนะฟิลิป เธอช่วยชีวิตฉันเลย
Dobro, daj tu svoju gazovku.
คราวนี้ส่งไอ้เจ้าน้ำอัดลมนั่นมา เอ้า
Ach ty kurva!
สารเลวเอ้ย
Ja skoro budu. Čekaj mene, dobro?
เดี๋ยวมานะรอฉันแป๊บ โอเค
Ja s vimi dneš ne idu.
ฉันไป กับพวกนายไม่
Treba uspjeti do doma.
ได้นะต้องกลับบ้านเร็ว
Pamentaj, ako moj otec zvoni, to Johan vse navral,
อย่าลืมนะ บอก พ่อเราว่าโยฮานโกหก
inak mene zadudu zbučka.
ไม่งั้นฉันงานเข้าแน่
Dobre.
ตามนั้น
Ďakuju, Filip.
ขอบคุณนะฟิลิป
Čau.
เชียวนี่คือ bye ใช่ไหมก็คือเด็กๆใช่ไหมครับ
Hej.
เฮ้ย
Не минуло и
รอนานเชียว
Brechnia.
นะฮะ
Čekamo na Agatu?
Ne, ona bežala do doma.
Nu, dobro, idemo.
แล้วอากาธาล่ะรีบกลับบ้านไปแล้วเธอก็เลยไปก่อนแสดงว่าเราไม่ใช่หัวโจกนะครับเท่าที่ดูจากลักษณะเนี่ย เราน่าจะเป็นเหมือนกับลูกน้องนะครับของไอ้เจ้าไอโยฮานนี่อีกทีหนึ่งนะครับนะเราเป็นฟิลิปแบบโยฮานพูดอะไรอ่ะเราก็ทำตามโยฮานจะเดินนำหน้าเสมอนะครับไม่มีเดินตามเอาเป็นว่าผมอยากรู้จังว่า
To ti na nju klevetati?
A što ja jesam tu časno?
ไปฟ้องครูเหรอฉันจะไปฟ้องทำไมอ่ะเอาสรุปใคร เป็นคนฟ้องอ่ะ
Ona govori što jej otec pokarati za to.
No i dobro,
เธอคิดว่าพ่อต้องโกรธมากแน่ๆ
ako bi nas s tobom ne pokarati...
ใช่เธอจะถูกลงโทษเหมือนกัน
On jej žestoko pokarat.
Da ne breskaj!
คงจะโดนพ่อจัด หนักแน่ๆ
Ona poprosila mene kazati sto ti lgane.
Komu kazati?
อ่ะฮะเธออยากให้ฉันบอกพ่อ เธอว่านายโกหก
Jej otec.
มันพูดเร็วว่ะ
Ne govori mu o mne ničto.
ห้ามเอาชื่อฉันไปพูดเชียวนะทำไมอ่ะ
Čemu?
Ja jesam s njim bil v tjorki.
ฉันเคยมีปัญหากับเขามา ก่อน
A kako jest Agata?
และอากาธาจะเอายัง ไง
Da norma vse s jej bude.
เธอไม่ เป็นไรหรอกนะก็พ่อเธอเองนี่
Ona jest jego becerka.
นะ
Svoje djetetno obično kaznet ne tako silno.
พ่อแม่เขาไม่โหดกับลูกตัวเองมากนักหรอก
Možno on samo kriči na nju da i vse.
บางทีเขาอาจจะแค่ตะโกนใส่
Ne trevožiti se.
เธอแล้วก็ไม่มี อะไร
Ona je sila djevčina.
อย่าไปใส่ใจเลยเธอเป็นคนที่แกร่งใช้ได้
Hren zna, prijatelj.
ฉันก็ไม่รู้อ่ะพวก โอเคมีโทรศัพท์อยู่ในห้องโอ้ย
Ty jesi nebezglodný, prasetko!
คงหิวแล้วใช่ไหมลูกรัก ทำไมถึงได้ดูเป็น ผู้ใหญ่ที่ใช้ได้แล้วคือกินเสร็จก็ทิ้ง วันๆกินแต่ซีเรียลเหรออายนะ
То правда же это мало свинья лгане?
ไอ้สารเลวเอ้ยแกปล่อยข่าวลืองั้นเหรอ
Izvinite vi o kom?
ขอโทษครับคุยกับใครครับเนี่ ย
Как се зовете то грязин?
ไหนแกชื่ออะไร
Johan.
โย ฮานเหรอ
Последний раз твою ёбку не было достаточно.
อ๋อไอ้สารเลวนั่นมันยังไม่ได้รับบทเรียนจากครั้งที่แล้วอีกเหรอไง
Робин гнилу голову тому пиздюку.
ฉันจะทุบหัวมันให้เละเลย
То правда, что то ощущение налгала и мне тебе
ไอ้ สารเลวนั่นมัน โกหกใช่ไหม
говно въебать?
มันต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
М?
งั้น เราจะพูดใช่ไหมว่ายังไง
Нет, тихо. Ты то хочешь достать?
จะเงียบ ทำไม แกอยากโดนด้วยเหรอไง
Agata vse lgati.
อากาธาแต่งเรื่องขึ้นมา ผมสาบานได้
Ты мало.
แกไอ้ลูกเลว กูกดเกมอะไรมาเล่นวะเนี่ย ผมกดเกมอะไรมาเล่นนอนึกว่าจะเป็นแค่ dark humor เป็นตลกร้าย ทำไมมันดูเป็นเรื่องร้ายที่ไม่ตลกเลย ผมยังไม่รู้ว่าอากาธาทำอะไร แต่นั่นแหละครับอากาธาจะไปเตรียมกับพ่อว่าโยฮานน่ะเป็นคนแต่งเรื่อง และโยฮานก็บอกกูไม่ได้ทำอะไรนะ สุดท้ายในตอนจบ เราก็เตรียมกันว่าเราเตรียมกับอากาธาว่าเดี๋ยวจะช่วย แต่ในตอนรู้สึกว่าเดี๋ยวโยฮานจะโดนก็เลยบอกว่าโยฮานไม่ผิดอากาธามั่วขึ้นมา อากาธาก็เลยโดนอย่างนั้นเหรอ รอบนี้ไม่ทักแฮะ น่าจะเป็นแก๊งเด็ก3คนนะครับนะ
Brat, ty ohrie. Ticho, deti.
พวกเธอต้องไม่เชื่อแน่ว่าเกิดอะไรขึ้น ออกมาข้างนอกต้องคุยกันตัวต่อตัว
Taková mora.
นี่มันบ้า เกินไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกันเหรอ
Što se stalo?
Mne v okno ide ogromný kamen.
มีหินก้อนใหญ่ทะลุหน้าต่างบ้านฉันมา
Da jebanje.
พูดจริงปะเนี่ย
I chlapec oral matom.
เหมือนจะมีคนอยู่ข้างนอกน่ะ ตะโกนสุดเสียงเลย
Mati pošla s ním rozpoznávati.
แม่ฉันออกไป จัดการ แล้ว
Delala čo nebuď koristno. I ty znaješ, kto to byl?
เป็นครั้ง เดียวที่แม่มีประโยชน์
Kto?
ใครงั้นเหรอที่มา
Otec Agaty.
เป็นพ่อของอากาธา
Filip, ty mu meni poddati?
ฟิลิปเขาได้โทรหานายหรือเปล่า
Priateľ, bolje ti poviedati.
บอกฉันมาเถอะ ไม่ช้าก็เร็วฉันก็รู้อยู่ดี
Ja jesem vse jedno uznati.
Da to je Agata, ja jesam ti včeraj govoril.
เป็นอากาธาเรื่องเมื่อ
On mi telefonoval a ja mu govoril, že Agata vse svrdla.
วานจำได้ไหมเขาโทรหาฉันแล้วฉันก็บอกว่าอากาธาแต่งเรื่องขึ้นมาทั้งหมด
Ja vjeruju tobie, brate.
โอเคฉัน ไว้ใจนายนะ
Videti tutoj alkas riešil na vse odigrati se.
พวก เหมือนกับไอ้ขี้เมานะมันจะมาหาทางล้าง
Dobro, ačkoliv kamenem mene nezabal.
แค้นแต่หินก้อนแค่นั้นทำอะไร
No i suka bliat.
ฉันไม่ได้หรอก
Mne ne tako lekko zastrašati.
งั้นก็แล้วแต่แค่นั้นฉันไม่กลัวหรอกนะ
Tuda evo.
ใช่ไม่กลัวหรอก
Gľadi, Žiroslav ostavil svoj sok na part.
ดูสิชิโรสกราฟทิ้งน้ำส้มไปด้วย อ่ะ
Imajš soboju kakogo?
Pomidorne?
แล้วนายมีรสอะไรอ่ะรสมะเขือเทศ
Fú, mrzkos. On je porabateč to byl?
มะเขือ เทศหรอ
Vjerojatno.
มันอะไรหรือเปล่าไม่ แน่ใจ
Poslušaj, a to je odličný variant.
เดี๋ยวก่อนสิฉันมีไอเดีย เจ๋งๆ แล้ว
Zamienimo tvoj sok na jego, tuta prieskok bude.
เรา มาสลับไอ้เจ้าน้ำ ที่ไม่อร่อยนั่นกับน้ำส้มดีกว่า
Justáš govoril, že on neľúbi pomidaranu sok.
ไอ้ เจ้ากาสตอสมันต้องรับน้ำ
On samo obpľuje se. A ty popiti v koncu vkusný sok.
มะเขือเทศไม่ไหวแน่นอน
Zvuči kako plan.
ดูเป็นแผนที่ดี คือเหมือนกับมีน้ำผลไม้ให้เด็ก แต่ว่าน้ำมะเขือเทศเป็นรสที่ขายไม่ค่อยออกสินะ อันนี้มันมีอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นที่พ่นหอบหืดเลยวางไว้เราต้องมาดอยหายไปแน่เลยอ่ะ เฮ้ย เราแม่งต้องเป็นเด็กนิสัยไม่ดีสุดๆเลยอ่ะ แรกเลย
Агата Варга.
อากาธาวาก้ามาค่ะ
Ovde.
Габриэла Дробны.
แกเบรียลดอบนี่
Ovde.
มา
Жирослав Иванов.
พานี่วิลอฟสกา สักอย่างหนึ่ง
Жирослав?
ชิโรสลาฟ อ๋อ กินน้ำมะเขือเทศไม่ได้เหรอ
Ой-ой-ой.
โอ้ยโยโย
Жирослав, милый,
ชิโรสกาฟ
ти в порядку?
เป็นอะไรไหมจ๊ะ
Možno ти пойти дома и одлежати?
บางทีควรกลับ บ้านไปพักนะ
Da ne, paní Višněvsku, jedino nevkusný sok ispity.
ไม่เป็นไร มันเป็นแค่น้ำผลไม้นี่แหละ โอ้ยน่าสงสารจัง
Бедняжка? Да, помогу ти приучить се.
ไว้ให้ครูช่วยนะ
Что, даймо наставимо презвеч?
โอเค งั้นเรามาต่อกัน
Гюстас Клейн.
กัสตัสเคลน
Овде. Филип Мельник.
ฟิลิปเมลนิก
Ovde.
มาครับ
Йохан Новак.
โยฮันโนวัก
Ovde.
มาครับ
Ольга Шевченко.
โอกาเชเวนสกา มาค่ะ
Все ту. Добро.
โอเคมาพร้อมกัน
Ви почекай, а я напишу на доске, že my budemo prohodit сегодня.
นะ วันนี้เราจะมาอยู่กันในบทเรียนเรื่อง homologeny
Sporo, ty nepadneš v paní Višněvsku tři razy papírkom.
ฟิลิป คิดว่าฉันจะ
Nu, ako ona neběží, to i majú vse šance.
ปาลูกบอลกระดาษโดนคุณครู3 รอบได้ไหม
Krsavec.
ฮะให้เลงเหรอ ไล่ปาเออ
Děti, nerozpuscati, prosím.
เด็กๆอย่าเล่นซนนะ อ่ะฮะ
Kakaže vi zajebali.
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
Hans jesam terpela vaši tupje sranje zarte,
เก็บเรื่องตลกงี่เง่าไปซะ
potom čtoverila,
เพราะว่า
što u vas seč toti kapja griobanoj dobrote.
เรื่องนี้มันต้องจัดการให้ถูกต้อง
Každý dzen mene čekati toľko srana i bolj i razočarovanje.
ทั้งหมดที่ทำมันช่างน่า ผิดหวังเสียเหลือเกิน
Ja nadeju, što hoć by bylo nadeju uspješenje srov vas malenkih svoličeju.
เด็กที่
No vi taki jebijesčne mrazi,
ไม่มีสัมมาคารวะอย่างเธอจะต้อง โดนอย่างหนัก
kak i ve se tyto jubaný mir.
เธอมันเป็นเด็กไร้หัวจิตหัวใจ
Se nogi me zec bolše ne budete ka čertijem sobačem.
ฉันทนไม่ไหวกับที่แห่งนี้แล้วเว้ย เสียงภาคสุดแสนจะเล้าอารมณ์ คุณครูใจดี
Krasova Filip. Odlično sučenstveno.
ฟิลิปนั่นมันเจ๋งชะมัด สงสารคุณครูอ่ะ เอ๊
Prijatelj,
พวก
nie je potrebno, aby ty odvliek Agatu, dok ja pripravím prank.
นายต้องไปป่วนอากาธาให้ยุ่งๆไว้นะก่อนฉันจะทำการแกล้งครั้งถัดไปเฮ้ยเบาหน่อยโยฮันมึงจบไม่สวยนะ
Agata, pozdrav.
อากาธาเป็นไรเห
Jesi li ty glendila včera multikovi po televizore?
รอ ได้ดูกับทีวีการ์ตูนเมื่อวานไหมไม่อ่ะ
Ne. Televizor jedino za oca.
ทีวี แค่พ่อดูคนเดียวเท่านั้นฉันก็ไม่ได้ดูเหมือนกันการ์ตูนมันเด็กๆดูนั่นแหละ
Ja takože negledal. Multiky sú detetny. Agata,
อากา ธา
tvoj otec, on je veľmi strašný.
เรื่องพ่อน่ะ เขาน่ากลัวมากเลยนะ
Ja znam.
ใช่ฉันรู้
Dobro, urok skoro bude počinati.
คลาสเรียนใกล้เริ่ม แล้ว
Čas na svoje kraje sediti.
เราควรจะกลับไปนั่งที่โอเค โอ้โหโยฮัน
Veselno bylo, da?
ตลกมากใช่ไหมล่ะ
Ne.
ไม่อะไม่ตลกเลยสักนิด
Kto od vás Hroňovoj privedl pani Višnevsku do...
ใครมัน ทำให้พี่นพสวาปสักอย่างไอเด็กที่มันอ้วก
Bože, to kaký úžas!
นะ
Agata, odvrati to i svoje partie.
อากาธาจัดการของจากโต๊ะเดี๋ยวนี้
Agata, ty jesi gluha.
อากาธาหูหนวกหรือไง
Ja imaju napad.
หนูคิดว่าหนูมีอาการสักอย่างไม่แน่ใจชื่อ
No čo ty budeš delať s tými detami?
ให้เด็กพวกนี้ไม่ไหวเลยจริงๆ
Filip, vy lično živete okolo?
ฟิลิป อยู่ใกล้อากาธาใช่ไหมพาเธอไปส่งบ้านที
Vodite Agatu do doma. Nechaj jej otec vsego to rieši se.
ให้พ่อเธอจัดการ เธอละกัน
Dobro, pani Klubnika.
A sad priznajte, kto privedl pani Višnevsku do Solza.
ได้ครับ ใครกันเป็นคนทำให้ไอ้เพื่อนที่มันกินน้ำมะเขือเทศอ้วก
Triek s myšami byl priezměrno.
Sklosno.
การเอาหนู ตายมาแกล้งมันมากเกินไปนะ
Johan, prestavate se. Ja ako lično nevěděl, že on tobě podsunut mrtvou ščurku.
ใช่ครั้ง นี้โยฮันมากเกิน ไป ฉันไม่รู้ว่าเขาทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
Ty v poriadku?
ถ้าตามหลักสูตรเด็กก็นายโอเคไหม
Aha, to je normálno.
เอาไปเธอโอเคไหมใช่โอ เค
A nápad?
อะไรคือ asthma attack เห
Ves je nepríjemná, ale ja videla i gorší.
รอ มันเป็นโรคกลัวหนูน่ะเป็นสิ่งที่แย่สุด
Nerozuměl.
เลย
Ty lgávaš, že ty i maješ napad?
ฮะนี่เธอแกล้งโรคกลัวหนู
Jedva neželala sedati na uroke, dopokav se budu tlenti za paní Višněvsku.
เหรอ ก็ไม่ได้อยากอยู่ตรงโน้นนั่งดมกลิ่นอ้วกของไอเด็กที่มันอ้วกหรอกนะ คือผมคิดว่าไอโยฮานอาจจะแอบชอบอากาธาปะก็เลย ปั่นป่วนแบบเนี้ยอยากไป
Idemo igrati se?
เล่นกันหน่อยไหมแต่ว่าพานีคุมนิก้า
A kako bi privesti tebe do doma?
บอกให้ส่งเธอที่บ้านแต่ฉันยังไม่อยากกลับบ้านนี่นะ
Ja nechci doma. Idemo igrati.
มาเร็วไปหาที่เล่นกัน
Kak ti možeš zagladiti svoj krivnju za šćur?
นายเป็นคนทำให้ฉันโดน แกล้ง หนูนะ
I za vse ostalo...
แล้วก็เรื่องอื่นๆอีก
No što ti povjećeš?
Ja...
จะว่ายังไงล่ะฉันทำไม ยิ้มอย่างนั้นน่ะฮะ
Pobre kurva! Johan! Kurva!
โยฮานเล่น บ้าอะไรเนี่ย
Ti tu kakogo čerta?
มาทำอะไรที่นี่
Propustil. Ja гляжу, že Agata jest v porządku.
แอบโดด เรียนมาน่ะ เห็นไหมอา กาธาไม่เป็นไรเลยเธอก็
Smieja se už.
หัวเราะแล้วเนี่ย
A ja jesam želal bilo prositi izvinja za čurku?
กำลังจะ ขอโทษเรื่องหนูสักหน่อยแต่ดูตอน นี้
Nikogda ne jest pozno.
จะขอโทษตอนนี้ ก็ยังไม่สาย
Agata, dragi, ja jesam iz zlo.
หรอกนะ
To bylo iz-za šale.
อากาธาขอโทษได้จริงๆมันเป็นแค่มุกตลกไม่ได้อยากทำร้ายเธอเลยอ่ะ
I v odplatu za to, že tvoj otec razbil mi okno kamenjem.
ที่สำคัญพ่อเธอเพิ่งจะทำกระจกบ้านฉันแตกด้วย ก้อนหินเองนะ
Tak, mi idemo bistro, dopoka ne zažegli mene.
ฉันเลยต้องมา แกล้งเรื่องหนูรีบไปก่อนจะ ถูกจับได้วันโดด
Ja znaju odličnu poljanku za igri.
เรียนดีกว่า โอเคฉันรู้ว่าจะไปอยู่ไหนกันดีสรุปก็คือแก๊งเด็ก3คนที่น่าจะเป็นตัวป่วนของโรงเรียนนะครับอากาธาคงจะไม่เบาโยฮานก็หัวโจกตัวเราก็เป็นแบบตามอ่ะ ใครว่าไงเราตามหมดอ่ะ
Johan, mene iza tebe otec pobil.
โย ฮานพ่อต้องตีฉันเพราะ
Biti znači ljubiti.
ว่าเธอไปก่อเรื่องน่ะ
Tuta ti porostu odviknuti. My vsi prohodimo se tuto.
เดี๋ยว ก็ชินนะโตขึ้นก็ไม่เป็นไรแล้ว อะไรก็ไม่รู้
Brzo ja sam glupu groši i pobjeg od toj suki nazad k bate v grod.
อ่ะฮะ
A kako jesmo?
A hoćete li vi i ja vzmuti s soboju?
โอเค
Ja bih viděl grot.
อ๋อเหมือน ประมาณว่าโตขึ้นจะย้ายไปอยู่เมือง
I jesi li ti se svim sposobnik zbrati nas s soboju?
ไปด้วยกันไหม จะไปกับนายได้จริงๆเหรอได้สิมีไอเดียดีๆแล้วเหมือนกับก็เป็นเด็กที่เบื่อที่แห่งนี้เลยหาอะไรทำแก้เบื่อนะครับเหมือนกับครอบครัวโยฮานก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่อะครับก็เลย
Isto, imaju jedinu ideja.
เหมือนกับเรียกร้องความสนใจจุดนี่แหละ
Tutaj prišli. Davajte igrati v chovatky.
เรามาเล่นซ่อนแอบกัน ไหม
Čurne ja vozim.
ไม่อะ
Čur ne jesm.
ฉันก็ไม่เหมือนกันบ้าเอ้ย
Ah, blin.
Vstavaj u tok dreva i počin sčisljati.
ถ้างั้นไปที่ต้นไม้แล้วก็นับซะนะฮะโยฮานกับอากาธาอย่าบอกนะว่าเราจะเป็นหมาหัวเน่าของเรื่องราวนี้อ่ะไอ้สองคนนั้นแม่งจะเป็นคู่รักกันแล้วเราก็จะต้องทนเห็นสภาพนั้นบาดตาบาดใจอย่างนั้นเหรอชายสองหญิงหนึ่งนี่อ้าวไม่เคยจบสวยเลยให้ตายเหอะนะอากาธามายืนขึงตรงนี้เหรอและโยฮานนะอะไรอ่ะอ๋อมานอนอยู่นี่เหรออ๋อนอนรอให้หาเจอเลยเหรอ
Najti.
Našel.
เจอตัวแล้ว
Čurne ja vozim.
Čurne jesmja.
Ja nechću voditi.
ไม่หาแล้วนะฉันก็ไม่ หาเหมือน
Da dobri to bude.
กัน
Nič to strašný nebude dejati se.
เฮ้ยเอาหน่อยหน้าเรื่องนิด เดียว
A Johan bude nastupný, da by bylo čestno.
ถ้างั้นรอบต่อไปนะต้องเป็นคนหานะก็คือผัดกันนะครับรอบนี้ให้อากาธาเป็นคนหาเราต้องไปซ่อนเหรองั้นผมไปซ่อนในเต็นท์ได้ไหมอะโยฮานไปนั่นดิไม่ใช่สองคนที่แม่งจะสวีวีวีกันนะจบเลยนะอะ
A nebudu.
Što nebuď nejest tako, pěše bolje prověriti.
เดี๋ยวก่อนนะบางอย่างไม่ถูกต้องควรจะบางอย่างแปลกๆไปดูเพื่อนเฮ้ยอะไร ฮะ
Kakого huja, Johan?
เกิดอะไร ขึ้นนะโยฮาน
Ty zavezl jej šnúrky?
To je samo šala, brate.
ฉันก็แค่แกล้ง กันน่ะ
Ona tu čas vstaje.
เดี๋ยวเธอก็ฟื้นแล้วทำอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทันว่าทำอะไรอ่ะ
Mne zdaje, ona nedihaje.
เธอไม่หายใจแล้วโย ฮานนี่มันไม่ดีนะ
Johan, to ne jest přesmělo prijentno. Tvoje žartky izhodet, blядь, ispod kontrolu.
นี่มันบ้าไป แล้ว เล่นบ้าอะไรเนี่ยนี่มันเกินไปแล้วนะ
Čekati, što by ti dělati?
บ้าเอ้ยทำไงดีในทีนี้
Johan, nám jest potreba pomogti vozrastli.
โยฮาน เราต้องเลิกทำตัวเป็นเด็กกันนะ
Ty postup za něgo a ja biegaju k pani Klubnike.
คุณครูช่วยด้วย
Pane Klubnika!
ปานิคุมิ ก้า
Tam Agata udarila glovou o kamen.
อากาท่า หกล้มหัวไปโขกก้อนหิน
Kaka mroza treba biti, Filip, aby postarati tako smene?
พวกแกจะ แกล้งอะไรอีกล่ะฟิลิปฮะ
Prosím, to sud se odbyli slučajno.
มันเป็นอุบัติเหตุนะครับเธอบาดเจ็บเราต้องการให้ช่วยจริงๆ
Jemu jest potreba pomogti. Ja jesm bojazny.
Kako mene zajebali vaše žartky.
ฉันเบื่อคำโกหกของพวกเธอแล้ว
Pane Višnjevsku, von, už doveli. Chceš uroky sa cuclivati se na moje ramene?
เธอแกล้ง เพื่อนคนนั้น แล้วนะ และฉัน ต้องมาติดอยู่ในห้องนี้กับพวกเธอ
Pane Klubnika, prošu.
พานิคุเทก้าเชื่อเถอะ
Da mi pohuj na tvoju prošu? Ti svoj glupi gloveskim všako ne shvaćate što bi stvoril.
รู้ไหมว่า ฉันทนเรื่องของพวกเธอมากขนาดไหน
Prosím, ja jest mnogo žalj. Ja prošu,
ขอร้องผมขอโทษจริงๆช่วยพวกเราด้วย
pomóžte.
Vtorna vaša zasmieška. Ja nebudu pokušati v tom rozbrati se.
พวกเธอแค่โกหกแต่งเรื่องแล้วสินะ
Do zatvora školy ostaješ v klase i pomysliš o svojemu ponašanju,
เธอต้องถูกกักบริเวณ ในห้องนี้ไอ
malespina otras.
เด็กหัวโปกเอ้
Ochranitelj tebe ispusti kida nastupi čas.
ย จะให้ยามมาจัดการ
Pane Klubnika.
เธอออก
Nikako protiv riječi.
เงียบปากไม่ต้องพูด เหมือนจะโดนกักบริเวณในห้องเรียนนะครับต้องให้ยามมาเปิดออกตอนหมดเวลาเชี่ย ยาวเลยกู มึงจะทำยังไงอะโยฮานอย่านะ มึงจะจับแยกส่วนนะนิสัยมึงยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ มีคราบอะไรที่พื้นด้วยน่ะ อะไรอะ คราบเลือดเห รอ
Imajú nadeju, že s ním vse je v redu.
หวังว่าพวกเขาจะไม่เป็นไรกัน นะ
Treba by zvati Johanu, kda do doma prídu.
เสียงดังมาก
On ne je doma, čo?
ยังไม่ถึงบ้านงั้นเหรอ
Vi nebes gladni, ja vam prinesla jedati.
ลูกๆคงหิวกันนะแม่เอาข้าวมาให้แล้ว
Ty o kom, mama?
หมายความว่าไงอ่ะ
Kako Johan je ne s tobom?
ไม่ใช่ว่าโยฮานอยู่กับลูกเหรอ
On je govoril že čeka je tebe v tvojem komore.
เขาบอกเขาจะรอลูกอยู่ในห้องไง เฮ้ เฮ้ ใครอ่ะ คุณพ่อโยฮานเหรอ แล้วคือ ยังไง ยังไงเช้าคืออะไร ตกใจ
Dobro jutro.
อรุณสวัสดิ์จ้ะ
Jedati.
กินซะนะ อะไรอยู่ในตู้กูเนี่ย กูเสียวแล้วนะ รับโทรศัพท์
Johan?
โยฮัน แกเหรอ
Johan, tuto te?
โยฮัน ไม่เอาอย่าแกล้งกันสิ ใช่หรือเปล่า
Priateľ, ne je to prijentno.
ไม่ตลกนะ
Priestav!
อย่าแกล้งกัน ใช่แน่แน่ปล่อยกูนอนเหม็นอยู่คืนนึงแล้ววันนี้ก็จะแบบจ้ำใส่อย่างแน่นอนเลยอ่ะใช่อ่ะชัวร์เลยอ่ะ เปิดปุ๊บโดนปั๊บอ่ะแค่จะโดนอะไรอ่ะ อากาธาเหรอโยฮานเหรอพ่อมันเหรอ อ่ะไม่มีเหรอ เอ้าแล้วใครมาฟืดฟาดฟืดฟาดอ่ะ เอ้า นี่ มัน
Što tu dělá inhalátor Agaty?
ทำไม
Čudno.
ที่พ่นของอากาธามาอยู่นี่อ่ะแปลกชะมัด
Brzo idi, svinjenoće!
ที่รัก เร็วหน่อยเดี๋ยวสายนะลูก
A Johan bez tebe ide v školu.
เดี๋ยวโยฮานจะไปโรงเรียนกับลูกด้วยโยฮานไหนอ่ะ มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยมึงเกาะผนังกูอยู่น่ากลัวจัดแม่เห็นใครอ่ะ
Něčto on opozňaje se dneš.
แปลกจังโยฮานไม่เคยมาสายนะตรงเวลา ตลอด
Čekajú jego.
เดี๋ยวจะรออีกหน่อยละกัน
Tak ty jako čerty nose!
A oto i naš pajac je goven.
ดูซิใครมา เนี่ย
Išel i vojdi normalno.
เฮ้ยมาเข้ามานั่งเรียนดีๆสิ
Pani Klubnika, izvinite za opozdněně.
พานิคุปนิก้ามาสายขอโทษด้วยผม
Mogete-li ve ujti?
เข้าไปได้ไหม
Što s tobom delať?
มาเข้ามาเลย
Prohodi.
อ๋อพานิคุปนิก้าคือชื่อคุณครูมั้งครับ ฟิลิปนะ ครับ
Filip, ty oherel? Malati jesi mraz.
ฟิลิปเป็นบ้าอะไรเนี่ย
Pani Klubnika, ja jsem se dal na něčto.
มีบางอย่างอยู่ที่เก้าอี้ผมมันเจ็บมากเลย
Mene bolezlivo.
No i krvaví, blядь, i ves pol zasral.
เชี่ยอะไรเนี่ย
Otirati sam budeš.
อยู่ทุกที่เลย
Marš v bolničarni punkt. Budemo tebe obrobotati.
ทำความสะอาดด้วยไปห้องพยาบาลไปรักษาตัว มีอะไรอยู่ที่เก้าอี้เราเหรอโดนวางเข็มป่ะ
Ako jesi mislil, že gvozď v gúzne te izbavi od kazni, to jesi pogriešil.
เหมือนอ๋อโดน วางเข็มไว้ที่เก้าอี้ครับ
Ty i dneš ostaješ posle urokov. Budeš stůl odmyvati?
คือ
Konečno možemo nastati k perekličke.
แล้วก็ให้เราอยู่เพื่อทำความสะอาดด้วยเห รอ
Agata Varga. Ne,
อากาธาวา ก้า
no i dobro. Gabriela Drobny.
Ovde.
ไม่มาครับอา กาธา
Žiroslav Ivanov.
Ovde.
Justus Klein.
Ovdje.
Filipe, тут все есть ясно. Johan Novak.
โยฮันนะ ผมว่าเรากำลังได้รับบทเรียนนะครับจากการที่รังแกเหมือนตอนนี้ตัวพ่ออากาธากำลังจะมาสอนนะว่ามึงรังแกคน อื่นมันต้องโดนอะไรบ้างก็คือเหมือนกับว่าครูก็แค่คิดว่าที่เราโดนน่ะคือไออากาธาหรือโยฮานน่าจะแกล้งกันแต่ไอตัวเจ้าภาพไม่อยู่ก็บอกว่ายังไงเธอก็แก๊งเดียวกันทำความสะอาดเองละกันทรงๆนั้นละมั้งเราก็แบบทำไมกูต้องเป็นคนจัดการอะไรพวกนี้ด้วยนะใช่ป่ะเกมมันน่ากลัวแล้วเนี่ยบรรยากาศมันแบบไม่ดีเท่าไหร่
Zašto mě vse to jebaně?
เข้าเรื่องผีแล้วเหรอโอ้ โอ้ยมุมกล้องแบบนี้คือ อ๋อมุมกล้องแบบกลายเป็นมีคนจับตาดูอยู่เหรอ คืออะไรอ่ะอุ้ยมีเปลี่ยนมุมด้วย แต่เสียงหายใจเหมือนอากาธาเลย เราคือวิ่งเข้าบ้านเหรอ
Jestli to zapiska na stolu?
นั่นจดหมายเหรอ Gone on the night shift sweetie แม่ไปทำงานกะดึกนะลูกโชคดี โอ้สูตรนี้ หลักสูตรเร่งรัดชัดๆเรียบร้อยโทรศัพท์โทรศัพท์หายได้ไงอ้อ
Какого?
อะไรอ่ะ นั่นใครอ่ะ
Кто там?
To jesmo mi.
เรา เอง
Что ебено ты tu делаешь? Я есм затворил двери.
มาทำอะไร ที่นี่ ฉันล็อกประตู
Нас dopustila tvoja mama, dokol ty odsedžal zaključenje.
แล้วนะ ก็แม่นายปล่อยให้เราเข้ามาก่อนหน้านี้ไง
Priateľ, kako ty. My mnogo prežívati za tebe.
เพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่า เราเป็นห่วงนะ
Ty to izvini za segodnje.
ฟังนะพวกเราอยากจะ ขอโทษเรื่องราวในวันนี้
My smo samo na tebe ozlobili se za včeranje.
จริงๆ พอดีพวกเราโกรธเรื่องเมื่อวานน่ะไม่มีข้อแก้ตัวพูดเรื่อง
Что ебане?
อะไรกันวะเนี่ย
No, ty debil i ostavil nas obhoditi s vseju.
ก็นายเล่นจริงให้เราต้องมา
Ty nás je brosil, Filip.
จัดการเรื่องราวเองนายทิ้งเราอะฟิลิป
Brosil? Da ja běžel k paní Klubniké.
ฮะฉันทิ้งเหรอฉันไปหา
Ja jesm molil jej pomohti, ale ona mě nevěřila i pokarati mene za prank.
คุณครูต่างหากเพื่อไปขอความช่วยเหลือ แล้วเธอก็ลงโทษฉัน
Za prank, který byl tvojej ideje.
ลงโทษสำหรับการแกล้งของพวกแกต่างหาก
Prečemu ty nám bylo zabavno.
มานะ
Aha, samo. Kako i se zavenzaněm šnůrkov Agate.
และแกล้งกันสนุกสนุกเรื่องที่ ไปผูกเชือกรองเท้าของอากาธาเนี่ยนะ
Ili mrtvoj krysoj na jejnoj partie.
แล้วก็เอาหนูตายมาบนโต๊ะเธอเนี่ยนะ
Nám bylo zabavno.
มันก็สนุกดีไม่ใช่เหรอไม่เว้ย
Nichera. Mně strašeny jsou tvoje pranky, one nesou směšné.
การแกล้งของนายนะมันแย่มากโยฮานไม่ตลกเลย
Ja
ฉันอะ
nechču s tobom vyše priateľovati.
ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับนายต่อไปแล้ว
Ty jesi žestoký i ja padal iz tebe v bieda.
นายมัน ทั้งไร้หัวใจทั้งโหดร้าย
I vopče, kde je Agata?
ยิ่งแกล้งก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วอากาธาอยู่ไหนกันแน่
Ona je tu, drug.
เธออยู่นี่ไงฟิลิป ฉันต้องไปฉี่ ฮะ
Pusti nás.
เราขอเข้าไปได้ไหม
My priniesli tvoje najľubie keksy.
ฉันเอาคัพเค้กสุดชอบของนายมาด้วยนะสตรอเบอรี่ไง
Klubničné. Celú škatulu.
มาทั้งกล่องเลยด้วย
Znak pomirenja.
เพื่อให้ทุกอย่างมาเรียบร้อยไง ปล่อยเข้ามาจริงเหรอไม่ได้เป็นคน กดนะ
Где Агата?
เอ้า อากาธาล่ะ
Ty jesi ju neslyšel?
ไม่ได้ยินเสียงเธอเห รอ
Ona je pošla posikat.
เธอจะไป ฉี่ไงเดี๋ยวก็มาแล้ว
Skoro ty jej uvidíš. Tvoje najljubje klubnične kekse.
แล้วก็มีคัพเค้กสุดรักด้วยนะ
Otvori i poprobuj.
เปิดดูกันเถอะ ไม่เคยทำเรื่องดีๆเลยโยฮานนี่โยฮานจริงไม่ได้หรือโยฮานผีเปิดมาผมว่าแม่งของดีอ่ะหัวแน่ๆมึงกับกูต้องมีมวยกันแล้วแหละบอกเลย โดนแน่ๆ เฮ้ย จบ It's Just A Prank ก็หยอกหยอกนะ แล้วก็เหมือนจะมีเกมใหม่ชื่อว่า The Hole นะครับ เหมือนจะเป็นรูที่กำแพง เฮ้ยผมว่าเกมที่มันได้แง่คิดอยู่นะ อย่างที่ผมบอกนะครับ คนน่ากลัวที่สุดนะครับ เพราะว่าคนเวลาวิกลจริตขึ้นมา มันไอ้เจ้าโยฮานนี่มันเป็นเด็กที่แบบไม่รู้ขอบเขตนะครับ แกล้งไปเรื่อยอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ขาดสำนึกในด้านความเห็นอกเห็นใจป่ะครับ ผมจำชื่อไม่ได้คือแบบแกล้งคนเพื่อนเจ็บก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรพวกเนี้ยครับ เพื่อนล้มก็ไม่ได้อะไร ผมคิดว่าดอกสุดท้ายคงไม่ใช่ของดีครับ อาจจะเป็นที่คิด แต่เดี๋ยวมันจะชัดไป สุดท้ายแล้วอ่ะพอโยฮานรู้ว่าเราจะเลิกเป็นเพื่อนอ่ะ ผมว่าแม่งเล่นเรายับแน่นอนครับ เพราะว่าคืนนี้มีใครอยู่กับเรา มันก็ไปเปิดนะครับเพราะไม่รู้โยฮานทำอะไรกับเรา นั่นแหละครับ อย่ารังแกอย่าแกล้งกันอย่าบูลลี่กันเลยนะครับ เพราะว่ามันจะสร้างแผลใจให้เพื่อนๆ แล้วก็ไอคนที่แกล้งอ่ะถ้าเกิดมึงคิดได้ก็ดี ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตคนทั้งคนนะครับ มันไม่ควรจะต้องโดนอะไรแบบนี้ และนี่คือ It's Just A Prank นะครับ แค่แกล้งกันแค่หยอกกัน การรังแกกันไม่เคยเป็นเรื่องเล็กนะครับทุกคนดูและจำแล้วก็เป็นบทเรียนไว้แล้วกัน และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ผมถือว่าได้เรื่องอยู่ในเกมนี้ สวัสดีสวัสดีไว้เจอกันครับ